การค่ะกรณีที่
ไม่ถ้างานจบเร็วมันก็ไม่
ได้มีการเชิญมินอ่อง ลายนะคะเข้าร่วมประชุมบิมเท็กซ์ด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวจะมีการ
พี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เมื่อเช้าเราก็ได้นัดชุมนุมหน้า UN ไม่ใช้ดีกว่า ก็ติด
งั้นพี่ฝากมา
ได้ครับ แถลงการอ่านไปแล้วเหรอ
ยังไม่ได้อ่าน
แถลงการอ่านแล้ว ไม่อ่าน โอเคเอาใหม่ดูเหมือนวันนี้มันจะมีปัญหาเยอะจังนะตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงตอนนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อเช้าเราก็ได้นัดชุมนุมนะครับเมื่อเช้าที่ UN ตอนแรกก็คือ เราไม่ได้เป็นคนเริ่มนัดนะครับแต่ว่า
ไลค์กันหมดแล้วบอก
ตอนแรกเนี่ย คนงานพม่าก็มีความกล้าหาญนะครับที่จะมาไล่เผด็จการจากบ้านเขา ที่เผาบ้านเขาที่ทำสงครามที่ก่ออาชญากรรมก่อการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับที่มาประเทศนี้ เราต้องปรบมือให้กับพี่น้องชาวเมียนมา
ไม่ไลค์หมด
แรงงานพม่าทุกคนที่มาประท้วงนะครับ
โอเค
ตอนเช้าเมื่อวันก่อนเราก็ติดต่อกับพวกพี่ๆเขาไปว่าเราจะมาทำ art performance หรือเราจะมาร่วมเสริม ในม็อบนี้แต่พอตอนเช้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ม็อบ คนไทย ม็อบหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยประกาศตัวเป็นม็อบต่อต้านรัฐบาล ครั้งนี้กลับรวมหัวกับรัฐบาลที่เข้าข้างเผด็จการทหารพม่าครับขอเสียงโหยมันหน่อย
โอ้
คุณต่อต้านรัฐบาลภาษาอะไรวะเนี่ยจะไม่ใช่ ตอนนี้นะครับ พี่สุรัตน์เองก็ ยังอยู่ในสอนอนะครับผมแต่ว่าตอนแรกพี่สุรัตน์ก็ถูกทำร้ายร่างกายถูกกระทืบโดยพวกม็อบ ฝ่ายขวานะครับ ม็อบชาตินิยมที่เหยียดเชื้อชาติ โอเคแต่ในตอนนี้พี่สุรัตน์เขาก็ปลอดภัยแล้วครับตอนนี้เขากำลังรักษาตัวอยู่ที่ สอนออยู่
ไม่ได้ยินเสียงเลย
โอเคแต่ประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้นะครับก็คือ ฮัลโหล อยู่ได้ไหม ก็คือเรื่องของบิมสเต็กนะครับ บิมสเต็กนะครับมันเกี่ยวกับการประชุมเรื่องของอ่าวเบงกอล ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็มีผู้ที่เข้าร่วมเป็นตัวแทน7ประเทศนะครับ ผู้นำจากหลายภาคส่วน7ประเทศได้ มาประชุมกันที่ประเทศไทยเพื่อที่จะหารือเรื่องเศรษฐกิจเรื่องภายในประเทศเรื่องความมั่นคง ในการประชุมครั้งนี้มีหลายเรื่องครับ แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมแอบสงสัย เขาบอกว่าเขาจะประชุมเรื่องปัญหาอาชญากรรมในประเทศด้วย แต่ผมสงสัยว่าถ้าเกิดคุณประชุมเรื่องอาชญากรรมเนี่ย คุณจะเชิญอาชญากรมาทำไมใช่ไม่ใช่
ใช่
ถือว่ารัฐบาลทำงานได้ดีมากครับ ผมเคยได้ยินคนคนหนึ่งกล่าวไว้ว่า ถ้าเกิดคุณอยากรู้รสชาติของอาหาร คุณต้องกิน ถ้าเกิดคุณอยากรู้ ความหนาวของลม คุณต้องสูดดม แต่ถ้าเกิดคุณอยากรู้อาชญากร สิ่งที่รัฐบาลไทยคือเลยชวนอาชญากรมาร่วมประชุมในประเทศเลยครับผม ขอเสียงโฮนะครับ และมินอองไลน์นะครับ อาชญากรที่ผมพูดถึง มินอองไลน์มันเป็นเผด็จการทหารนะครับ ครั้งหนึ่งมินอองไลน์เคยก่อ คดีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โรฮิงญาในเขตยักษ์ไข่นะครับ จนช่วงหนึ่งองค์กรสหประชาชาติ และศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับ ก็เคยประณาม และเคยชี้ตัวว่าการกระทำเช่นนี้ของนายทหารชื่อมินอองไลน์ถือเป็นอาชญากรรมสงครามและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ประเทศไทยในฐานะที่เป็นรัฐบาลพลเรือน ในฐานะที่เป็นประเทศในสมาคมโลก ควรจะมีจุดยืนว่าต้องไม่เอาการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ต้องไม่สนับสนุนเผด็จการทหาร ที่ทางศาลโลกได้วินิจฉัยแล้วว่านี่คือการก่อการร้ายนะครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยทำกลับกลายเป็นว่าคือการฟอกขาวครับ การประชุมครั้งนี้ ไทย ประเทศไทยของเรา ประเทศรัฐบาลพลเรือนกลับกลายเป็นนายหน้าให้กับเผด็จการทหารเมียนมารวมถึงอีก7ประเทศที่ประชุมบิมสเต็กอยู่ด้วย คนเหล่านี้นะครับที่เป็นผู้นำทุกประเทศถือว่ามีส่วนร่วมในการฟอกขาวอาชญากรใช่ไม่ใช่ ใช่ มีคำกล่าวเหมือนกันนะครับว่า หากคุณจับมือกับคนที่เปื้อนเลือด มือของคุณก็จะเปื้อนเลือดเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าการประชุมครั้งนี้รัฐบาลอยากถามว่า จะปราบปรามอาชญากรรมยังไงในประเทศ ผมอยากจะให้ สิ่งที่รัฐบาลทำอย่างแรกคือคุณแค่เงยหน้าขึ้นตอนกินข้าวครับ คุณก็จะเห็นอาชญากรแล้วใช่ไม่ใช่ ใช่ เราขอประณามสิ่งที่รัฐบาลไทยทำนะครับ ว่าสิ่งที่รัฐบาลไทยทำมันขัดกับหลักสากลมากๆ การที่รัฐบาลพลเรือน เป็นประธานในการประชุมในการหารือเรื่องเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศโดยที่มีตัวแทนจากประเทศเผด็จการและอาชญากร มาอยู่ในประเทศถือว่าประเทศไทยมีส่วนเกี่ยวข้องในการฟอกขาวแล้ว ประชาชนไทย ในประเทศเราที่เราเชื่อว่ามันเป็นประชาธิปไตยเราต้องการให้รัฐบาลสื่อสารกับประชาคมโลกครับว่า สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรและทำทำไม เพราะครั้งหนึ่ง ตอนที่ประเทศไทยอยู่ภายใต้การปกครองรัฐบาลทหาร พรรคเพื่อไทยก็เคยประกาศหาเสียงครับเคยประกาศลงเฟซบุ๊กเคยพูดในสภาครับว่า สิ่งที่รัฐบาลประยุทธ์ทำหรือการไปฟอกขาวรัฐบาลทหารพม่า ถือเป็นการกระทำอาชญากรรมร้ายแรง ซึ่งสิ่งนี้ พรรคเพื่อไทยคุณรู้ดีคุณเคยพูดมาตลอด แต่ตอนนี้คุณกลับทำเอง ลุงตู่ทำไอ้ลุงตู่คิดเพื่อไทยทำใช่ไม่ใช่
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเหยียดเชื้อชาตินะครับ ถึงคนไทยที่เหยียดเชื้อชาติ ถึงคนไทยที่ไปมีส่วนร่วมในการทำลายร่างกายคนพม่า คุณชอบกล่าวหาว่าคนพม่ามาแย่งงาน คุณชอบกล่าวหา ว่าคนพม่าทำให้คนไทยตกงาน แต่คุณไม่เคยตั้งคำถามเลย ว่าคนที่เลิกจ้างคุณ คนที่เลิกจ้างคนไทย คือคนพม่าที่เป็นคนตัวเล็กๆ หรือเป็นชนชั้นนายทุน หรือเป็นนายจ้าง ถ้าเกิดว่าเราตัดเรื่องการเหยียดเชื้อชาติออก เราก็มีศัตรูร่วมกัน เราต่างรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ประชาชนในเมียนมา เราต่างรู้ว่าใคร เป็นคนจับกุม เป็นคนให้ท้ายกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมในไทย และถ้าเกิดเราเอากรอบชาตินิยมในส่วนนี้ออก เราก็จะสามารถชี้ศัตรูตัวเดียวกันว่าศัตรูของเราคือใคร แต่สิ่งที่ ขบวนการฝ่ายขวาไทยทำครับ ก็คือกลุ่มสปปส.ทำ มันคือการทำให้ คนธรรมดาหรือประชาชนด้วยกันเองตีกันเองทางนั้นจริงๆแล้วถ้าเกิดเราร่วมมือกันเราสามารถที่จะสร้างประเทศที่เป็นประชาธิปไตยได้ ใช่ไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชื้อชาติไหน ไม่ว่าคุณจะพูดภาษาอะไร ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในตระกูลไหน ที่เป็นคนธรรมดานะ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานให้กับประเทศนี้ ถ้าเกิดคุณเสียภาษีให้กับประเทศนี้ ไม่ว่าจะเกิดจากการซื้อของหรือภาษีโดยตรง หน้าที่ของรัฐบาลในประเทศนั้นคือการเลี้ยงดูคุณ คือการดูแลคุณใช่ไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนประเทศอะไรคุณก็ควรจะได้รับสิทธินั้น แต่การที่ มีคนไทยส่วนหนึ่ง ไปทำร้ายร่างกาย การแสดงออกของชาวเมียนมา มันทำให้โลก ได้เห็นว่า กลับยังมีคนไทยบางส่วน ที่กำลังเป็นคนเหยียดเชื้อชาติ และเราไม่ต้องการให้คนต่างชาติและชาวโลกมองว่าประเทศไทยเป็นอย่างนั้น เราต้องการให้ชาวโลกมองว่า สังคมไทยเราออกจาก วงจรอุบาทของระบบทหารได้ เราต้องการให้ชาวโลกมองว่าสังคมไทยสามารถเป็นประชาธิปไตยได้ เราต้องการให้ชาวโลกมองว่าประชาชนไทยไม่ได้เหยียดเชื้อชาติ เราพร้อมจะจับมือกับผู้ถูกกดขี่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนใช่ไม่ใช่ อ่ะงั้นเราขอโค้ดสุดท้าย มินอองไล มินอองไล เดโมเคซียซี เดโมเคซียซี เผด็จการจงพินาศ เผด็จการจงพินาศ
ก็จะเป็นของ